เสมอให้กับทีมชาติไทยได้สำเร็จครับให้สารัชยิงด้วยซ้ายโอ้โห 1-0 ครับทีมชาติไทย
มาร่วมส่งเสียงเชียร์ช้างศึกให้ดังกว่าเดิม ช้างเคียงข้างฟุตบอล
ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับแก่ที่สุดนะครับของเมืองไทยและแน่นอนครับตั้งแต่ Football Thailand อเมเจอร์ลีกนะครับมาเซมิลีกหรือไทยลีก3นะครับไทยลีก2แล้วก็รีโวไทยลีกพูดถึงกันเยอะแยะมากมายกันเหลือเกินนะครับเพราะชมนะครับวิทยาบรรยากาศของเกมการแข่งขันความมัน ณรงค์ยิงเองเลยแล้วโอ้โหแม่
ลูกนี้ยิงตรงนี้โอ้นิ่มๆเลยครับ
ปุ๋ยรุ่งอรุณลีกนะครับหรือไทยลีก3เข้ามาถึง3ที่4นะครับขณะที่ไทยลีก2นะครับเข้ามา1ทีมก็คือดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรีเวงคอกยูไนเต็ดชลบุรี FC ลำพูนวอริเออร์กันใน90 นาทีต่อเวลาพิเศษตัดสินกันทันทีเหมือนกันนะครับเอาละครับช่วงนี้ ทีมจากลีกสูงสุดจะเจอกันหรือไม่ เปิดผลงานให้ได้รับทราบกันโอ้โห ชลบุรี FC นะครับของถ้วยนี้นะครับตอนนี้นะครับก็ต้องบอกผลงาน2และรอบ 16 ทีมนะครับเล่นในบ้านชนะนครปฐมยูไนเต็ด 2-1 เจอทีมจากไทยลีก 1 ทุกรอบและเล่นในบ้านทุกรอบมาดูรอบนี้บ้างจะเจอกับทีมอะไรนะครับแต่ตอนนี้ดูก่อนว่าจะได้เล่นในบ้านอีกหรือเปล่า เยือนสักทีนะหมายเลขนะครับเป็นทีมเยือนนะครับ เอาละครับ ยาวๆนะครับ ยิ่งทีมน้อยเนี่ยตอนนี้นี่ก็ต้องบอกว่าเวลาในการลุ้นมันก็สั้นลงไปเรื่อยๆ ทีมต่อไป โอ้โห สุโขทัย FC ครับครั้งข่าวไฟแชมป์ร่วมเมื่อปี 59 นะครับ 3-2 รอบ 32 ทีมเปิดบ้านชนะต่อเวลาเมืองทอง 3-2 และรอบ 16 ทีมเปิดบ้านชนะสายมิตรบินยูไนเต็ด 3-1 เจอครบ 3 ลีกเลยนะครับโอ้โหทำหน้านี่ เป็นทีมเยือนนะครับโอ้โหตอนนี้ทีม 2 ทีมจากลีกสูงสุด ครับไทยลีก3อุดรยูไนเต็ดนะครับอุดรยูไนเต็ดนะครับ 7 โอ้โห อุดรเจอชลบุรีไปแล้วเดี๋ยวเว้นวรรคให้ผมได้กล่าวถึงผลงานก่อนจับหมายเลขนะครับก้อนปทุมวันกาญจนบุรี FC นะครับหนึ่งเดียวจากรอบ 32 ทีมไปเยือนชนะหนองบัวพิชญ FC 2-1 และรอบ 16 ทีมไปเยือนชนะต่อเวลาพิเศษพิษณุโลกยูไนตี้ 1-0 นะครับเอาละครับขอเรียนเชิญจับได้เลยนะครับเจอ4ลีกเลยยกเว้นที1นะ ทีมนี้ที่ยังไม่เคยเจอหรือเปล่า ดากอนปทุมวันได้หมายเลข1ครับเปิดบ้านเจอสุโขทัยนะครับลำพูนวอริเออร์นะครับ ยังไม่ได้จับ ทีมต่อไปครับ ได้แก่ทีม ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับเดินชนะจุดโทษสงขลา FC 5-4 ก็เรียกว่ายังไม่เคยเจอทีมจากลีกสูงสุดเลยขอเรียนเชิญจับได้เลยครับ เราไม่รบกวนสมาธิตอนจับด้วยครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะเล่นของมาตั้งแต่ที่บ้าน ใช้สมาธิเต็มที่ทรูแบงคอกได้หมายเลข 3 เจอกับลำพูนวอริเออร์พร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับพอผมนับ 1 2 2 3 เปิดครับ โอ้โห สมุทรสาครเป็นเจ้าบ้านนะครับได้หมายเลข 5 นะครับบางลีก 3 ที่เจอกันเองนะครับ นะครับอะไรนะครับระหว่างสมุทรสาครซิตี้กับบางกอก FC นะครับตรงนี้ครับเรามาถ่ายภาพร่วมกันดีกว่านะครับ